วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อประชากร ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกนะคะ อย่างในประเทศไทยนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าประชากรหลายล้านคนได้รับผลกระทบจากวิกฤตในครั้งนี้นะคะ ภารกิจหลักของ ยูนิเซฟ นะคะ ก็คือการยับยั้งการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังให้ความช่วยเหลือกับประชากรกลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากวิกฤตครั้งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ ครอบครัวของพ่อค้าเนี่ยเข้ามามาอยู่ที่อำเภอฝางเนี่ยได้ประมาณห้าปี แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ตรงเนี้ยค่ะเดิมเป็นเป็นเล้าไก่ เขาก็เลยมาเช่าที่นี่เป็นที่พักอาศัย
ก็คือ ที่นอนนี้ก็คือนอนในเล้าไก่เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ นอนในเล้าไก่แล้วก็ที่ทำกินก็ทำกินในนี้เลยค่ะ เป็นห้องกว้างๆอย่างที่เห็นค่ะ
ในหมู่บ้านนี้อะไรห้าปีครับ เช่าเลื่อนห้าร้อยนะครับ
ปกติพ่อทำอาชีพอะไรคะ ทำอาชีพอะไรคะพ่อทำงานอะไร
พ่อทำงานอะไรคะ
ก็งานเกี่ยวข้าว
คะ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
ครับข้าวของข้าวคอสโลนะครับ
อ่า
แล้ว
อืม
ถ้าว่ามีก็ไปมีก็ไปนะครับ
ก็รับ
อ๋อแล้วก็รับจ้าง
ค่ะรับจ้างอะไรอย่างนี้ไหมคะ
รับจ้าง
ครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาทางครอบครัวเนี้ยเขาก็ได้รับความลำบาก ถูกเลิกจ้าง คือเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะคะ ก็ในช่วงที่ผ่านมาก็คือในพื้นที่อำเภอฝางเนี่ยเขาก็ไม่มีการจ้างงานเลย
สมมติว่าหนึ่งเดือนเนี่ย เราเราจะมีงานสักกี่วันนะครับ
ประมาณห้าหกวันนะครับ
ห้าหกวัน
ครับ
ห้าหกวัน
แล้วช่วงแล้วช่วงโควิดอะคะ งานน้อยลงเยอะแค่ไหน
ไม่น่ามีงานไม่มี งานทุกวันไม่มี
ช่วงที่ไม่ไม่ได้ทำงานเรากินกันยังไงอะคะ
กินข้าวกับเกลือเลย
เออกินข้าวกับเกลือ
กินข้าวเปล่ากับเกลือเหรอคะ
ครับ
บ่อยไหมคะ
อืมมีตังซื้อผักซื้อข้าวขี้ กินข้าวอย่างเร็วต้องซื้อผักอ่ะ <laughs> เออมีเงินอ่ะ ถ้าว่ามีเงินก็ซื้อผักซื้อจีนอย่างอีกหนึ่งน้อยเดียวนะครับ ผมมีงานทำอ่ะลงโควิดนะครับ เรือโควิดนะมันหมื่นได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะก้าเรือโควิดอ่ะ การก็หายากเงินทองก็หายากขนาดละ
บ้านที่น้องหนูวาดไว้นี่สวยมากเลย อยากปลูกต้นไม้ไว้ตรงนี้เหรอคะ ต้นอะไรอ่ะ ต้นไม้ แล้วมีปะมีประตูสีแดงด้วยเหรอ
ส่วนหนึ่งของความช่วยเหลือของยูนิเซฟนะคะ ก็คือการแจกจ่ายถุงบรรเทาทุกข์เช่นถุงนี้นะคะ ซึ่งภายในเนี่ยประกอบด้วย ข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆนะคะ ให้แก่เด็กและครอบครัวกว่า สองหมื่นแปดพัน คนค่ะ
วันนี้นะครับผมก็เป็นตัวแทนจากยูนิเซฟนะครับ ก็มีของเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ
อยากจะช่วย
ครับ
ช่วยรับไปด้วยอะครับเผื่อที่จะ
ครับครับ
ข้างในก็จะมีพวกอาหารแห้ง
ครับ
ข้าวสาร
ข้าวสาร
ครับ
และยูนิเซฟก็ยังมอบสบู่และเจลล้างมือนะคะ ให้กับเด็กและครอบครัวที่ขาดแคลนกว่า หนึ่งแสน คน ซึ่งสำหรับสบู่และเจลล้างมือเนี่ยสำหรับคนในเมืองหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นของที่หาง่ายนะคะ แต่ว่าสำหรับประชากรกลุ่มที่ขาดแคลน แล้วก็ในช่วงวิกฤตมันเป็นสิ่งของที่หายาก แล้วก็เป็นสิ่งของที่จำเป็นที่จะใช้ในการยับยั้งการระบาดของโรคค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยูนิเซฟก็ยังช่วยให้โรงเรียนแล้วก็ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยนะคะ ได้เปิดภาคเรียนที่ผ่านมาอย่างปลอดภัยนะคะ โดยการมอบเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดนะคะ ให้แก่โรงเรียนแล้วก็ศูนย์เด็กเล็ก และยังมอบคู่มือการเปิดเรียนอย่างปลอดภัยให้กับคุณครูทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
ผมเชื่อว่าคนไทยทุกๆคนนะครับ เป็นคนที่มีน้ำใจนะครับ พร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทุกคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะครับ วันนี้นะครับเป๊กอยากจะเป็นสะพานบุญนะครับ มาเชิญชวนให้คนไทยนะครับ ส่งน้ำใจมาให้คนชายขอบหรือกลุ่มเปราะบางอีกจำนวนมาก ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ เหมือนกับครอบครัวของน้องหลู่กับน้องอ้อย ชุดบรรเทาทุกข์นี้นะครับมีราคาเพียงแค่เจ็ดร้อยบาท ซึ่งมีสิ่งของจำเป็นที่เด็กๆและครอบครัว ต้องใช้ดำรงชีวิตนะครับ ซึ่งจะใช้ดำรงชีวิตได้ยาวถึงประมาณหนึ่งเดือนครับ ผมขอเชิญชวนคนไทยทุกๆคนนะครับ ช่วยเหลือนะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อให้พวกเขานะครับผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ